สวัสดีค่ะ ช่องผ้าทอสุโขทัยมาพบกันอีกแล้วนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะคะ ผ้าทอสุโขทัยมีอะไรสวยๆมาสู่กันนะคะ วันนี้เรามีมาฝากอยู่4ผืนนะคะ เป็นซิ่นลายตาหว้านะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เรามีของสวยๆนะคะ ราคาเบาๆนะคะ ตัวนี้เราจะอัดผ้ากาวให้เรียบร้อยนะคะ ซิ่นลายตาหว้าต่อเชิงไหมสีทองนะคะ เป็นลายดอกบัวไหลสวยๆนะคะ เป็นลายตะว้านะคะ ลายดั้งเดิมของหาดเสี้ยวเลยนะคะ ของที่นี่เลยของท้องถิ่นสีแดงนะคะ สีแดงสีแดง ซิ่นลายตะว้าสีแดงนะคะ ถ้าเจอคลิปไหนแล้วบางทีมันอาจจะเปลี่ยนไปนะคะ ว่าลายไม่ได้ลายเดิม แต่สีแดงเรายังมีสีเหมือนเดิมนะคะ ถ้าคุณพลาดบางทีเราอาจจะมีเชิงต่ออันอีกลายหนึ่งนะคะ ก็จะให้เลือกนะคะ อันนี้เป็นสีแดงนะคะ อัดผ้ากาวเรียบร้อยด้านใน ราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ปลายทางเราก็คิดเพิ่มอีก 50 บาทนะคะ 1,850 นะคะ เก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าโอนเงินก็ 1,800 บาทนะคะ ผ้านิ่มมาก ผ้าเนื้อละเอียดนะคะ แล้วก็ทอมือนะคะ แล้วก็เป็นลายอัตลักษณ์ของท้องถิ่นนะคะอันนี้จะเป็นสีทองนะคะ เป็นสีทอง ตัวซิ่นหัวซิ่นสีแดงนะคะ เชิงก็จะสีแดง เชิงก็จะสีแดงจะเข้ากับหัวซิ่นได้ดีนะคะ เขาจะเข้ากันนะคะ นี่เป็นสีเหลืองทองค่ะ สีเหลืองทองก็สวยๆนะคะ สีเหลืองทอง ลายเขาก็จะสวยนะคะ เหลืองทองไม่สดใสมาก เป็นสีออกตุ่นๆนะคะ นี่นะคะ 1,800 บาทนะคะ เก็บเงินปลายทาง 1,850 นะคะ มีมาฝาก4ผืนนะคะ ต้องไวละค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีดำนะคะ สีดำค่ะ ท่านใดชอบสีดำนะคะ ลายตะวะสีดำนะคะ สีดำก็หาเสื้อเข้าง่ายนะคะ เชิงก็จะเป็นสีเหลืองสีทองนะคะ เป็นไหมนะคะเป็นไหมสีทองเลื่อมๆเงาๆนะคะ เป็นไหมสีทอง มีความโดดเด่นเวลาสวมใส่นะคะ ถ่ายรูปก็ขึ้นนะคะ สีดำนะคะ เชิงยืนพื้นก็ไหมสีแดงนะคะ แล้วก็เขาจะเข้ากับหัวซิ่นได้ดีนะคะ เป็นลายตะว้าสีดำนะคะ ถ้าชอบผืนนี้ก็จับจองกันมาได้นะคะ ลายก็สวยนะคะ เห็นไหมคะ 1,800 บาทนะคะ ปูกาวให้เรียบร้อยนะคะ 1,850 ในกรณีเก็บเงินปลายทางนะคะ ผืนสุดท้ายมาแล้วนะคะ ผืนสุดท้ายเป็นสีกะปิหรือสีปูนแห้ง สีปูนแห้งนะคะ ต่อด้วยเชิงไหมสีทองนะคะ สวยๆนะคะ ลายเขาก็จะมีความเงางามของเขานะคะ ไหมสีทองนะคะ สวยงามมาก ทอแน่นทุกผืนนะคะ ภาพคมชัดมากเลย ฝีมือโอเคเลยนะคะ เป็นสี นี่นะคะ เป็นสีปูนแห้งนะคะ ต่อหัวซิ่นสีแดง เชิงก็จะเป็นสีแดงนะคะ เชิงก็จะเป็นสีแดงนี่ค่ะ เขาจะเข้ากันกับตรงเชิงนะคะ เขาจะเข้ากันกับตรงเชิง เพราะฉะนั้นเวลาทำเป็นซิ่นมาแล้วใส่นี่แมทกันมากเลยนะคะ สีปูนแห้งนะคะ สีปูนแห้ง ค่ะ ก็จับจองกันมาได้นะคะ ช่วงนี้ สมาชิกเพิ่มปริมาณเพิ่ม จำนวน เป็นสมาชิกมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นมาไวก็จะไปไวนะคะ ก็ถ้าชอบ EP ไหนก็ลองแจ้งมานะคะ บางทีเราอาจจะมี ตัวซิ่นอยู่นะคะ แล้วเราก็ต่อเชิงให้ใหม่ อาจจะเปลี่ยนลายไปบ้างนะคะ อยากได้ EP ไหนนะคะ แจ้ง จะ ผืนที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะดูให้นะคะ ถ้ามันยังมีอยู่หรือว่ามันยังไม่มีแล้วเรามีผ้ามีวัตถุดิบ เราก็จะเย็บเป็นตัวซิ่นให้นะคะ เราผลิตเองเราต่อเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะมีนะคะ แค่แจ้งเรามาเฉยๆว่าอยากได้สีอะไรเพิ่มเติมนะคะ แต่เชิงอ่ะพวกนี้มันจะเป็นงานทอมือมันจะเป็นพักๆว่าช่วงนี้มาลายนี้ ช่วงนี้มาลายนี้นะคะ เพราะฉะนั้น มันไม่ต่างกันมากนะคะ มองแล้วมันก็ไม่ต่างกันมาก มันจะคล้ายๆกันนะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์มาด้วยนะคะ อยากให้เรานำเสนอซิ่นแบบไหนก็ลองคอมเมนต์มานะคะ เราก็รับฟังทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ที่ผ่านมาอาจจะ ล่าช้านิดหน่อยนะคะหยุดยาวหลายวันนะคะ บางทีช่างก็ตัดไม่ทันช่างก็หยุดไปทำบุญนะคะ แต่ช่วงนี้เรากลับมาที่เดิมแล้วนะคะ เรามาจุดเดิมแล้วนะคะ ก็อยากได้แบบไหนลองสอบถามเรามาได้นะคะ จะพยายามตอบสนองให้ได้มากที่สุดนะคะ เราจะเอาใจทุกคน เท่าที่เราพอจะทำได้นะคะ อันไหนที่เราพอมีอันไหนที่เราจัดให้ได้ แต่อย่าลืมนะคะว่างานฝีมือเนี่ยมันใช้ระยะเวลานะคะ เราไม่สามารถที่ว่า สั่งวันนี้ได้พรุ่งนี้ไม่สามารถได้นะคะ ก็สอบถามกันมาก็ได้นะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับแม่ค้าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ